ยูลาดูครับนะ ชุดเคาะปลั๊กเล็กน้าสังก็ตีสายฟู่ไปแล้วนะ
มีลิ้นเนี่ยตัวยาว
แว่นนี่ก็
ใส่ไม่ได้ ใส่ไม่ได้
ไม่ได้ก็เสียวไอ้นี่ เหยื่อกระเด็น
เด็กยูลาเฉยเลย
อยู่ไหน
ซ้ายซ้ายซ้ายป่าซ้ายครับ
เดี๋ยวจะไปยุ่งกับเขาอีก
เดี๋ยวนะมดปลายอมก่อน ได้แล้วได้แล้ว
ถ้าผมซ้อนเมื่อกี้ถ้าเข้าไปแล้วนะ
ผมกลัวมันจะกระเด้งเข้าหน้านะมดไง
เอา
โอ้ย รอดครับ <laughs> ยูลา รอดครับรอดไปยูลาเมื่อกี้นะ ชิบหายรู้งี้หยิบออกมาตั้งนานแล้ว
ช็อตอะไรนะครับ
ยูลา
โอ้โห